สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ The HulkZ อีกแล้วนะครับ ก็เป็นแนวของมีราคานะ ใครที่ตามผมมาเซิร์ฟนี้สามารถไปกรอกโค้ดเอ่อเดี๋ยวมันจะมี <coughs> โค้ดให้นะครับ เอาไปรับของตามได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมแชร์กลุ่มกันนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟมีกิจกรรมแชร์ ห้า กลุ่ม ได้รับเป็นเซตตามภาพ ห้า เซตกับตัวละครอ่าวิ่ง สามสิบสามถึกสิบสองรีหนึ่งกันมี สามสิบ นะครับ แล้วก็ได้กล่องนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบ กล่องนะครับ ถือว่าดีอยู่นะไอ้กล่องอะไรเอ่ยเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ได้ วี พี แปด อีกนะครับอ่าชื่อไทยอีกหนึ่งสิทธิ์ ชื่อ อาร์ จี บี อีกหนึ่งสิทธิ์ จี ซี อีกห้าล้านโหมาจอด โอ้ my god อ่า ก็คือต้องแชร์แหละ อ่ะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่น ก็จะมีเป็นเติม ห้าสิบ ได้กล่องนั้น ห้ากล่องนะครับเนี่ยนะแล้วก็ จี ซี ห้าล้านนะครับผม เก้าสิบ ก็ สิบ ล้าน กล่อง เก้ากล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเริ่มมีเป็นเซตแถมให้ละ เป็นเซตหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไล่มาเลย สามร้อย ห้าร้อย พันนะครับ สูงสุดเป็นพันนั่นเอง ตัวละครอยู่ที่ราคา ห้าร้อย นะครับ เซิร์ฟนี้นะ ส่วนชื่อไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ชื่อสี ห้าร้อย จี ซี คูณสองทุกวันเสาร์อาทิตย์ อ่า ประมาณนี้ เรามาดูกันในส่วนของ Special Pro นะครับ เป็นโปรเติมยอดเดียว สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นะ จะเป็น เอ่อ ของตามภาพเลย มีเป็นตัวละคร สองพัน เซต สองพัน หัวตัว มีดเป๋านะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อย เนี่ยจะเป็นปืนนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะ ปืนกับมีดเซตนี้เอาโอเค เดี๋ยวมาต่อที่ตัวเช่าเลยนะครับ นี่นะ ตัวเช่าก็จะเป็นตัวโกโจนะครับ ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง วัน ห้าสิบ ได้ สาม วันนะครับ โอเค แล้วก็ไอกล่องสุ่มนี้นะครับ มันจะสุ่มของแต่ เก้าสิบเจ็ด ถึงเซต เก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด นะครับนี่นะ อัตราการเติมก็อยู่ในรูปโปรโมชั่นแล้วล่ะ แต่อันนี้เขามาเขียนบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ห้าสิบห้า กล่อง เก้าสิบเก้า กล่องนะครับ ไล่ไปเรื่อยพันก็ร้อยกล่องประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องมีเซตอะไรบ้างนะ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นเซตตามภาพหมดเลยนะครับ สามารถไปสุ่มได้เลย เป็นพวก V เซต VIP เซตอะไรอย่างเงี้ย เซตโหดๆของดีๆนะครับ อืมเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด นะครับ โอเค รูปสุดท้ายในส่วนของสายฟาร์มนะครับ นี่นะ จะมีเป็นพวกหมู wallet นะครับ ไปหาฟาร์มก็ได้นะครับ ปล่อย drop จากบอส จะมีตั้งแต่ ห้า wallet ถึง ร้อย wallet เลยนะครับ แล้วก็ไปแลกติดต่อแลกที่แอดมินนะครับ แลกเป็นเงิน wallet โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเซิร์ฟ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย โอเค มาครับผม เดี๋ยวเราเริ่มที่ ห้าร้อย ชิวๆนะ
พี่เราแจกได้เลยเจนี่มันเจ
กูตีไปแล้วอ่ะ
ที่ใคร
กูว่าไม่ชิวละ
ตีมาเลยตีกูมาเลย
เอาเลย
ขอบวกกันอยู่แป๊บนึง
เอาเลย
รอดูของว่าแอดมินยิงเยอะๆนะแอดมิน
ได้กูจัด
นี่มาเลยอ่ะ
ในไม่ครับ
นี่อะไร
มาเตะบอลอยู่
วิ่งแน่วิ่งแน่ไหมเขาเหี้ย
เนเนมาเตะบอลอยู่ครับ
คุยกูกูกูเก็บเขาเอง
โอ้ยแอดมินว่ามีเลยนะ
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยเล่น
ดูกูยิงเขาจนเขาต้องหนีเอง
เใส่ทุกเม็ดกูมืด
นี่ใส่กูถึงเม็ดเลยนะ
ก่อนแอดมินจะตีกันแอดมินตายก่อน
ป่วยเอาสองพันตายได้ไง
เดี๋ยวรู้แอดมิน
ตายห้าร้อยแตก
ใครจะตีใครจะตี
โอ้ยนี่แม่งเก็บหมดเลยไอ้เหี้ย เก็บทุกอย่าง
ชาลอตกูเป็นสั่งแล้ว
เขาฟุก
โอ้โหว่าอะไรอ่ะว่าต้องแตกเป็นไงล่ะ
กูเกือบตาย
เขาเกือบแตกเลือกเขาเลือกหรือหนึ่งอ่ะเขาบอกบอก
สวยสวยกูกูได้กระเป๋าไข่อย่างน้อยก็ได้กระเป๋าไข่วะ
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
ชาเขียวมีหัวสาม
หาตี้หาตี้หาตี้
เออ
ขอแลกหน่อยแลกตัวหน่อย
ขอได้ไหม
ขอแลกหัวหน่อย
อะไรอ่ะ
ตีกูหน่อยตีกูหัวสามร้อยหัวสามร้อย
ตีด้วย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 
มีหัวเดียวตัวมี
เลขสิบแปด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 
เมื่อกี้กูงั้นเนี่ยเขาเลือกเขาเหลือหนึ่งอ่ะ
อันนี้ตีเขาเนี่ย
หาตีครับหาตีครับ
กูอยากได้หัวใครขอแลกได้ขอแลกหน่อยไม่มีหัว
ฮัลโหลหาตี
เฮ้ยผมว่ารอบนี้ยิงมันนะ
โดนแหน่ตีนี่
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เมื่อกี้เกือบสองร้อยเงินห้าสิบบาทไม่ตีไม่ตีไม่ตีเราจะไม่ตีกับใครงั้นเขามาคนเดียวไม่ตีเลยโอ้โห
พี่เนวะ
จะมาให้ตี
ไปกับผมสองคนไม่ตีเป็นคนยิงผมเป็นคนเก็บ
คนไหนวะคนไหนวะ
เขารับตีกูเนี่ยเขา
ที่เป็นคนยิงคนเป็นคนรู้เหี้ยอะไรพูดวะ
<laughs>
คนไหนวะ
แค่นั้นเขารับตีกูก็รู้รู้กันอยู่นะ
ไหนวะ
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนอะคนไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หน่อยดิ
ขึ้นมาแล้วพี่เนเล่นตัวเส้นเหรอวะ
ดีดีดีศูนย์ห้าโนวี
ไปห้องไหน
พี่เนเล่นตัวเส้น
เลขสิบสี่ไอ้เหี้ยกูเลยละ
ไอพี่สามพี่สามที่มาหน่อยพี่สาม
พี่เนเล่นตัวไหนวะตัวเส้น
แล้วไปแล้วตัวเส้นตัวเส้น
พี่สามที่มาหน่อย
ผมกำลังขึ้นไปผมกำลังขึ้นไปยิงพวกไก่หน้าหน้าไง
โอ้โหแม่งเฮียว่าพวกกูเป็นไก่ไอ้ยิน
ที่หน่อยดี
แต่จริงอ่ะ
ตัวสามร้อยหันแรกหัว
เฮ้ยเลิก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 คนก่อนดิเหี้ยเราหมดเลย
เฮ้ยกูเจอใคร
สามร้อยหันแรกหัว
กูกูเจอชาอุ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเยี่ยมไม่ดับ
ไอ้จะไม่ดับเลย
มีหัวมีหัวสามร้อยนะครับขอแลกหน่อยมีไหมขอแลกหัวหน่อย
พี่เนวเราพูดในคลิปว่าพวกเองเล่นอะไรกันอยู่วะ
เฮ้ยไม่ได้พูดเด้อ
เหี้ยไม่ตัดหมดเลยอะตรงเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าแอมมินจะมีขี้โม้อ่ะ
ก็ก็เรื่องจริง
แต่จริงไม่ได้โม้นะครับ
โลบักโลบักแอดโอ้โหฟันไม่ยั้งเลย
ตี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 พี่
แต่มึงเจอ
ตีพี่สามดิตี
มึงเจอโฮเซนที่เขาถ่ายลงสตอรี่แค่นั้นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มา
ไอเจตีพี่สามดิเจ
ดีแล้วดีแล้ว
กูเขินเลยเหี้ยแม่งปิดประตูฟันยิงกูตาย
ไอ้เหี้ยกูอยากได้หัวสามร้อยอ่ะกูไม่ได้ตัว
กูแต
ขอแลกหน่อย
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออามา
อะไรมาอะไรหัวอะไรนี่มา
มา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 
พี่กูก็หลับหูหลับตาฟัน
เอเดาพี่หน่อยดิ
เฮ้ยพี่เนยยิงผมเว้ย
เอาชิบหายแล้วไม่ให้ยิงให้ทำอะไรอ่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ฟันนะ
แอดมินดีกว่า
อาร์ จี บี
ฟันแล้วกันเนี่ย
แตก อาร์ จี บี แตกอ้าวไม่ใช่
แอดมินฟรีกว่าเยอะเลย
อ้าว
เฮ้ยพี่เนไอ้เหี้ย
พูดอย่างนี้
แอดมินฟรีเนี่ย
ฟันไงฟันไม่ได้ยิงเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยแล้วมันไล่อะไรกูโอ้โห
นี่มันหนัวจริง
ๆต้องไปช่วยเขา
แตกแตก
สามร้อย
แตกแตกแตก
แตกไปดีแตกไปดี
โอ้สงกรานต์และเทศกาลก็ยังครับเซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟว่าเดอะฮัก เขาจะมีดราม่าขนาดไหน
พูดไม่หยุดเลย
ก็จะฮักแบมเดิม
เอากูได้เฮียกูได้
ได้อะไรอ่ะได้ใจปะซุ้มว่ะ
ไอตัวนี้แม่ง
จะได้ของ
ได้ของได้ของที่เฟิร์สกำลังจะเก็บนี่
กูเก็บไปใส่เหี้ยพี่เนไล่กูจังหมา
ได้เว้ยมึงดูพี่เนไล่ดิเอ้ยตัวตัวสี่มา
คนไหนพี่เนวะเฮ้ย
เหมือนมันจะขยายแก๊งเพิ่มแล้วเนี่ย
อ๋อตัวเส้นเส้นเนี่ย
เหี้ยมึงเดียวนะมึงต้องให้กูบอกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันแก๊ง
ก๋วยเตี๋ยว
แก๊งผี
อยู่ฟันไม่หยุดเลยเว้ย
เนี่ยฟันแรงมากกูบอกเลย
เฮ้ยเอาของใหญ่ไปตบดิแกควักของใหญ่มาอยู่ยากนะเว้ย
เออก็ให้มันแตกไปซะ
เฮ้ยโอ้โห
แตกเนี่ยมันแตก
สวนเนี่ยห้าร้อยกี่ตัววะน่ะ
ตีตีกู
โอเคอันนี้ก็เป็นผมจับพันนะครับแต่คลิปมันไม่มีเสียงนะแต่จะเอามาให้ดูเพราะว่ามันเวอร์นะครับ สวนไป แตกสามอ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปมันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับขออภัยด้วยนะ นี่ครับมันก็พันชนกันแก๊งอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เอ้า นี่ช็อตนี้เหรอวะแป๊บนึง เออนี่แหละนี่แหละ ดูทุกเม็ดเลย นี่หนึ่งตัวนะ อ่าแล้วก็อันนี้ ให้โคตรเวอร์อ่ะไอ้เหี้ย ดูดิ ทุกเมช อ่าแล้วก็ ตัวท้าย รอสักครู่ อันนี้ไอผีซอมบี้ ทุกเม็ดอะ สวยๆงามๆแบบไม่มีเสียงไอ้เหี้ยพัน ตั้งสามเซตนั่นแหละผมก็อยากลงไง แต่ว่าก็มีของใหญ่กว่านี้นะครับ อ่าเป็น วี ไอ พี เดี๋ยวไปดูรับชมต่อเลยก็ได้ครับมาเดี๋ยวเรามาจัดของใหญ่กันดีกว่าครับ
เอาเล่นสองพันห้าแล้วอ่ะ
กูว่าเดี๋ยวแตกไอ้เหี้ย
เอาสามพันห้าขึ้นเหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อีกแป๊บนึงดิโอ้ย
<laughs>
แอดมินจะตาย
พี่รู้หน้าไหวพี่พี่รู้หน้าที่ผมมาพี่ผมช่วยผมช่วย
เจเจตั้งตี้เจ
ตอนนี้ไก่ตัวประกอบแล้ว
โอเค
มาตีมาตีตีมาด้วยตีมาด้วย
หาตีหาตีหาตีหา
จะพันเท่านั้นแหละใหญ่สุดละ
น่ามีของโหดๆกันนะครับเซิร์ฟนี้ โดนแน่เลยเรา
เขาไม่ไหว
ไหวไหว
ของเราก็น่าจะโหดมาก
แบบ balance balance
ผมในทีนี้แหละ ถ้าเขาเขาไม่มาก่อนก็ไม่
พี่เลยดิน่ะพี่ชายใหญ่
หมื่นมามีโอกาสแตกเว้ยปืนปืนปืนพี่เน
โอ้ปืนเมื่อวานนี้ผมโดนปืนนี่สองพันห้าไล่ก็เกือบตาย
พี่ชายใหญ่พี่ดิ
โอ้ยหัวตีไม่เลยฮะไอ้เมีย
อะไรนะพี่
พี่พี่ตีได้ดิพี่ตีได้ตีได้
พี่ได้ครับพี่ชายใหญ่ เราพี่ชายใหญ่ที่ไหน
สงสัยก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบว่าตัวละครโกโจมันชาวบ้านเขาแล้วไอ้เหี้ยกูรู้สึกกูโดนเม้มเหลือเกิน
เม้มเหรอพี่เม้มปักรอเลย
ไอ้เหี้ย
ตัวแปดตัวก็เป็นงั้นแหละ
ขอแต่แต่
โอ้ยเฮียที่นี่เล่นสองพันห้า
ไอ้พวกนี้พวกนี้ขับ
มากันแล้วเริ่มมากันแล้ว
มาแล้ว
มึงบัมซัมโบ
วันนี้ต้องรู้สี่สิบปะนี่
เฮ้ยใครยิงหัวกูอะแล้วอะไรมันขึ้นมาน่ะ
วี พี ที่อยู่มาแสนนานจะจะได้หรือจะเสีย
ไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
ไปแล้ว
อุ้ยปืนเหี้ยอะไรอ่ะ
เร็ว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 
เอาแล้วเขากดกันแล้วพี่
เอาเลย
เก็บเต็น
โอ้ข้างล่างเต็ม
เหี้ย
ข้างล่างเต็ม
ขึ้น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 กูเห็นสามพันห้าด้วยกูเห็นสามพันห้าด้วย
เออกูเห็นกูเห็น
แต่อย่าพูดให้โลกดิ
ด้วย วี พี วี พี สามพันห้า
ตีกันนี่หว่าเหี้ย
ปืนแดงๆไม่แรงมาก
สามพันห้าสามพันห้าพี่
เอาดิเอาดิพี่รออะไรรอ
วี พี ด้วย
เฮ้ยพวกเราพวกเราไก่เดียวเลย
เฮ้ยไก่ยิงกันดิ
เฮีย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 โดน
ขึ้นดิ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 
เอาขวาเฮ้ยเมื่อกี้เห็นพวกขาวๆอ่ะ
ใช่เหรอใคร
โอ้
ขึ้นดิขึ้นดิ
กันไหม
อะไรแตกอะไรแตกอะไรแตกโหล
ฝันมั่งฝันมั่ง
ขวัญน่องเหรอ อุ้ยกูจะตาย
เฮ้ยไก่มากันยิงกันดี
อะไรคือขวัญน่องวะมึงงง
เอานัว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 
ไก่ไม่
นัวแล้วนัวจริงนัวจริงเจ๊ตีกัน
ตาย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 
แตกแตกแตกสวยสวยสวยแตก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 กูรอเก็บเซตเลย
แม่หาดนัวแล้วมาไอผีสางนางไม้หัวฟู
วงนัววงนัวในจริง
อุ้ย
อ้าว
แตกอะไรแตก
ไอ้เหี้ยบีสองแตกเจ๊ใหญ่
เก็บอะไรไม่ได้เลยเฮียของเก็บได้หมดไอ้เฮียจูดได้หมดอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่เนยดูไว้อย่างวะ
เออเฮียกูดูอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เขาเก็บได้
เออเก็บ
เฮ้ยกูจะตายที่ปืน
ไม่ไม่ชื่ออะไรหัวตัวด้วยเหรอ
ยี่สิบ
โอ้ยของครบบ้างเหอะขอเก็บขอเก็บของครบบ้างเหอะ
ตัว วี พี เก็บได้
ไม่เป็นไร
ของแท้จัด
ครับตัวเดียวไอ้เฮียผมเก็บไม่ได้เลย
ไม่ทำไมพี่เนยดูไว้อย่างวะ
ดูดไม่ถึงเนี่ยใคร
อ่ะแล้ว
เขาวียี่สิบไหมอ่ะ
สามไม่ไหนอ่ะมันเหลือแค่สอง
วีแหละ
พอแล้ว
วีสิบแปดอ่ะ
พี่เนย
รออะไรนี่ไงพามาเล่นแบบใหญ่แล้ว
เอามือตบเลยมือตบเลยมือตบเลย
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมามีโอกาสแตกนะ
มีใครยาวขึ้นมาใครยาวขึ้นมา
มีตัวคมสองตัวคมนะบอกก่อน
อันนี้ไม่
สองพันห้าเองเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ตัวเดียวหรือเปล่าตัวเดียวหรือเปล่าไอ้คมอ่ะพี่เน
ไม่ใช่ครับ
ไม่
ใช่นะตามออกมาเลย
พี่เนเก็บสล็อต
เกิดตามอ่ะ
อย่ายุอย่ายุ
พี่มีดาบในการเล่น
แต่ดาบโคตรเท่อะดาบเนี้ย
เกิดตามกูพูดเลย
กลัวจริงแน่มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงเองไปแล้วจ้า
ขึ้นแล้วหรือเปล่าวะ
คนดีกว่า
ขอขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูพร้อมบวกถอยก่อนถอยก่อนเยอะเยอะ
นี่มีคนออกแล้ว
ดูตรงว่าไม่มีใครไหวแล้ว
ออกแล้วเขาออกกันแล้วแอด
ยอมหมดแล้ว
ออกไปไหนกัน
มิกไม่ช่วยเหรอวะ
ไม่จะไหวได้ไงมึงไม่ตีกันเลยอ่ะ
เออ
เออมึงไม่ตี
กูลังพูดเลยที่แอดมินแม่งยิงกูล่วงคาสะพานเลย
ไม่ช่วยเหรอ
เขาเล่นปืนอะไรพี่เม็ดเดียวเลยผมยังไม่ทันได้
ไม่
ทันสองห้า
ไม่ทันได้ทำอะไร
เออผมยังไม่ทันได้หายใจเลยพี่
พี่จะรอพี่จะรอพี่เนยให้พี่เนยอยู่คนเดียวดิพี่
เอาเขาก็โดนนี่บ้าเปล่า
โหพี่พี่ไปอยู่ก็เท่ากับก๊อตอะ
อะไร
ผมก็รู้ว่าพี่
เขาก็เองเคยพี่ช่วยเขาได้เยอะไง
อย่างที่พี่เนเคยบอก
มาแล้ว
ลำบากอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
พี่สองพี่
สองหลังพี่สองหลังพี่สองหลังระวัง
เฮ้ยสองพันขึ้น
ใช่เหรอ
ช่วยมาดิช่วยมาดิช่วยมาดิ
เฮ้ยยิงเข้าอยู่นะเนี่ย
ผมอยู่นอกโซน
ขึ้นดีกว่า
แอดมินไว้เหี้ยอ๋ออยู่โน่นละ
แต่ตัวผีหัวฟูแม่งสุดจริงไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวตอนผมเจอแรกๆนี่ผมเริ่มชินแล้วตกใจเลยไอ้ตอนแรกตัวละครเป็นตัวตัวเหี้ยมาก
ถ้าสองแตกอะ
ตัวกวนตีนจัด
ช่วยฆ่าไก่
ผม
ถ้าเซตแตก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สามคุยยิงผม
สวัสดีครับพี่
ถ้าเซตแตกอย่าว่ากัน
พี่ครับขอของหน่อยพี่
เนี่ยดูดิ
พี่ครับขอของหน่อยพี่พี่เอาเลยพี่ยิงผมพี่ยิงผมเดี๋ยวผมตายมาเก็บของพี่ยิงผมดิ
ยิงกูทำไมเนี่ย
ปืนอะไรยิงหัวแรงจัง
คุณแรง
ฮัลโหลจาน
ต้องรวบอ่ะ
เฮ้ย
เล่นปืนอะไรอ่ะ วี พี
ไม่รู้น่าจะ วี พี
ตาย
พี่เนโดนหลังแล้ว
พี่เนลงรถแล้ว
กล้องพบตายกล้องพบเป็นไร
เขาเล่น วี พี
ชาร์จดิชาร์จดิ
โหลตีหน่อย
วี พี
ตีหน่อยตีหน่อย
โอ้หอกพันด้วย
เคลียร์ไก่ให้หมดกันเคลียร์ไก่ด้วยยิงไก่ด้วย
เอ้ยสามพันห้าสามพันห้า
ไม่จัดเต็มกันจัดอ่ะ
สองพันสองพันมิดเล่นสองพันโอ้ย
พี่สองพี่สองผมเองพี่สองพี่สองยายพี่พี่สอง
สู้ๆเพื่อน
ทำไมเขาต้องทำร้ายผมด้วยครับ
พระเจ้าพระเจ้า
ทำไมเขาต้องทำร้ายผมด้วยครับ
เดี๋ยวข้านี้ต้องเอา
ไอ้เหี้ยพวกไก่มันเก็บเซตไอ้นี่เต็มเลย
ไอ้เนร
พวกไก่มันเก็บเซตอ่ะมันเก็บเซตมาใส่มันรอเก็บของ เราขึ้นดีกว่า
บาคางจริงบาคาง
หายแล้วหายแล้ว
เรารับอยู่ธนวัฒน์
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรเขาไม่ได้เลยสัตว์ออกไปเท่ากับตาย
รอลุ้นเก็บของอย่างเดียว
มิกไม่ช่วยเขาเหรอ
ไม่มีของอ่ะ
ก็นี่ไงก็เห็นไล่ฟันอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกูโดน
ไม่ตาย
มีใครคิดเป็นช่วย
มีสามพันห้าพี่
เอ้ยไอ้เหี้ยลูน่าได้
ต้องครบห้าร้อย
เอาดิเอาลูน่าดิเอาลูน่าดิเอาลูเอาลูน่าดิ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าใครเขียนอะไร
นั่นแหละ
โอ้ย
เธอบอก
ไอ้เหี้ยอันนี้มัน
มือไวได้มือร้ายเสีย
แรงเวอร์
นั่นแหละเราแบ่งอยู่ละเด็ก
คุณสองพันห้า
พวก
จุดจบ
เซฟโซนเก็บได้เก็บ
ไปทางกระแตก
จบที่นี่โคตรเวอร์เลยเหี้ย
จังหวะนี้ต้องมีหมื่นตื้มกันแล้วแหละ
กูว่าต้องต้องมีเซตแสนอะแบบ
เย็นนี้พี่เนมกินอะไรมาวะตึงเกิน
ทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่
กินข้าวโคเต็มไง
กินข้าว โอ้ย
พี่เนเขาบอกว่าเขาเขากินปลาสลิด
มั่ว
เขาฉลาดเนี่ย
ฮะ
รออะไร
โปรตีนคืออะไรวะ
จะบอกว่าพวกเราโง่
มึงไปดูในสตอรี่พี่เนเขาโฮเซน
มึงยิงดิมึงยิงดิที่สล็อตน่ะเขาใส่เจ็ดพัน
ยิงยิงที่ถลอดไม่เข้าเลย
เอ้ยปืนเฮียอะไร
ของสวยอยู่นะเนี่ย
ขึ้นเป็นอะไรไม่รู้
แบบของมีราคาก็ควรทำเป็นสวยอย่างนี้แหละ วันดีลงมาเซิร์ฟ
เขาเสียอะไรวะน่ะ
กูไม่อยู่หน้าโซน
โอ้ยเยอะอะแก
เสียบเสียบมาสามเซตอะสามสี่เซตอะไม่รู้
สลายพันอยู่
สลายพันอยู่เซตละห้าสิบ
เกิน
เซตละ
แกไม่กระเตื้องหรอกแกให้ให้คนทำคลิปยิงแก
มันจะมายิงกูทำไมกูยืนเฉยๆเอาไงวะ
เฮ้ยจะเอาไงจะยิงเปล่า
แต่ตอนเนี้ยเหมือน
มาทำคลิปแล้วมาลด
ก็ออกเลย
เหมือนจะไม่ออกกันแล้วมั้ยเนี่ย
อะไรนะ
มาทำคลิปแล้วมาลดของใน
กูรอดู
เอาเขาเขาก็เขาได้ก็ไปไงยิงเขาได้ก็ไปเขายิงแต่เขาก็เอาไปเหมือนกัน ไก่ก็ได้เขาก็ได้
พี่สองอาร์
วินวิน
เข้าเหรอพี่
เออ
เฮ้ยใครร่วงมาอย่างนั้นน่ะ
กูเสียไปสามเซตกูยังไม่พูดเลย
ผมยังไม่เสียผมฉลาด
ไอ้เหี้ยขนาดจัดร่วงมาอย่างนั้น
พี่สองไอ้อาร์จีบียิงเข้าเหรอพี่
อ่าอีกรอบนะครับ
จัดละ
เพจโอเวอร์ลิคุณนะครับ stream
เอาดีเอาดีรออะไรอ่ะ
ให้พี่สองให้พี่สอง
stream วันหนึ่งพักสิบวันครับเพจนี้
stream ทุกวันครับแต่แค่รับแค่วันละเซิร์ฟสองเซิร์ฟ
stream หนึ่งนาที
เอาดีซัด
เย็นเย็นเวลาห้าสิบเก้านาที
อะไรครับ
ขโมยแต่กลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่ง พี่เนพูดในคลิปอยู่เนี่ยเขาบอก
อ่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
เขาบอกเงี้ย
ไม่ใช่นะกูไปพูดตอนไหนอีกอ่าตีนจังวะเฮ้ย
ทำผมตายหน่อยครับพี่
มึงจะพูดทำ
เขาบอกว่ากูเจ็บมาหลายรอบแล้วกูมาเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟนี้รอบนี้กูขอแบบเต็มระบบ
ฮะ
กูไม่ได้พูดเลย
เขาบอกงี้ไงในคลิปอ่ะเขาพูดจริงน้องอีโต้พี่แตกตอนมาคลิปที่สองอะไรเงี้ยคลิปที่สองที่สามเนี่ยจำไม่ได้
ไปเรื่อยพี่หลับพี่หลับไปเรื่อย
ใครล่วงวะน่ะ
เขาพูดจริง
ผู้โชคดี ฮัลโหลครับพี่ของใหญ่บวกกันเลยครับ
ของใหญ่บวกกันคนที่ได้ดีก็คือไก่
ไก่ที่ไหนล่ะพี่ไอ้เหี้ยแม่งโดนเป่าก็ตายแล้ว
พี่ออกไปโดนสองเมตรพี่
โคตรไวเลยบอกไก่ได้
เอ้ามันก็นมมีเศษเหลือไปบ้างนี้
ไม่เหลือเลย
เหลืออยู่แล้วตันพันใหม่แจกตั้งกี่เซตสาม
ขอโทษครับพี่เจนครับเจนครับ
พี่ครับพี่ลืมบอกอะไรผมหรือเปล่า
ไก่เก็บหมดเขาว่ากันนะกูง่วงเลยไก่เก็บหมด
เอางี้ดีกว่า
จะทำรอดไป
เราเล่นตีร้อยห้าสิบอะเราตีกันยกเซิร์ฟอะว่าไหว
โอ้โห
เฟยเขายิงเราอ่ะเขาจะตายเราจะตายเราจะตาย
เฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเล่นสามร้อย
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูเขายิง
เนี่ยครับเปลี่ยนไปเล่นสามร้อยเลยครับเขาบอกไม่ทันแล้วน้อง
อันนี้จริงอันนี้คือไม่ทันแล้วถูก
ตาย
เองก็บอกเขากันดิเองก็บอกเขากันเองก็บอกพี่เนว่าเล่นสามร้อยเนี่ยพี่ชายใหญ่
จะไปแล้วจ้ามาดิไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่รู้จะอยู่พวกไหนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
จะด่าเสียเลย
เหี้ยกูตาย
ไอ้จีลงจีบเห็นดิวว่าดิวไม่เล่น
ดูทรงเราไม่น่าออกว่าเสียหนักอยู่นะเสียพัน
เฮ้ยพี่เนว่าช็อตอยู่ไว้ไปหาไปเพิ่มไฮไลท์เขาดิไฮไลท์ที่เราจี้ไปแล้วเพิ่มไฮไลท์เขา
บีบีสองเล่นมาจีบี
แล้วคุณได้ของคืนไหมล่ะ
ไม่ได้
โอ้โห
ไปไปเพิ่มไฮไลท์เขา
ตอนนี้เขากำลังคิดคำนวณ
เองไม่เก่าเลยว่ะดูนี่
หูกูเกือบตาย
ปล่อยพี่ไปหนึ่งหนึ่งเขาพอ
ได้
เองคุมไก่ไว้ให้ไก่ขึ้นไป
รอดูที่ขึ้น
เดี๋ยวไก่เก็บของพี่
โดนตัวของอ่ะ
รอดูที่ขึ้น
รอดูเขาล่วง
อ่ะมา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 
ดูพี่ล่วงอ่ะล่วงจากตึกไม่ตึก
ไม่ชาลอตนี่มันจะเมากาวเกินไปแล้ว
บอกอยู่ฝีมือพอกัน
โอ้
ตอนนี้เขาขำอยู่เขาบอกว่ามาเลยน้องมาเลย
พี่หลับไปเรื่อยอ่ะ
ไปเรื่อยจริงไอ้เหี้ยปวดหัวแล้วเนี่ย
กันนะ
เอาดิ
ธนวัฒน์ฝากด้วย
ในเซิร์ฟ
ไปเดี๋ยวดูหน้าเซฟให้
ผมตึงที่สุดในเซิร์ฟครับ ผมตึงที่สุดในเซิร์ฟครับพี่
เขายิงกูเกือบตายแต่เขายิง ดูวัดแต่เขาอยู่ชิว
เดี๋ยวไม้ดับ
ไม่ดับ
อ้าวเดี๋ยวไม้ดับเดี๋ยวไม้ดับไม่ฟัง
ตายแล้ว ตายแล้ว
วี พี ฟรี
เขาเหลือสิบเกือบเกือบล่วงอ่ะพอๆกันอยู่บอกอยู่
ไอ้เหี้ยกูว่าเลือกเลือก
ไหนพี่ขอไปใส่ครับหน่อยพี่
วิ่งหมดทุกเม็ดเมื่อกี้
พอกัน
พวกนี้ก็ไม่น่าออกแล้วเนี่ย
คนไหนพี่คนไหนคนไหนคนไหน
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าได้เยอะมากพอแล้วประมาณนี้ดีกว่าครับไปละเจอ